จะเป็นอย่างไรถ้าเราบอกคุณว่ามนุษย์วิวัฒนาการบนดาวดวงอื่นที่ไม่ใช่โลกได้ และเราไม่ได้กำลังพูดถึงดาวอังคาร นี่คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีพิษและอันตรายที่สุดในระบบสุริยะ แต่ลองนึกภาพดูสิ ครั้งหนึ่งดาวศุกร์เคยเป็นสถานที่ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ และบางที แค่บางทีนะ สิ่งมีชีวิตอาจอยู่ที่นั่นก็ได้ มันเป็นไปได้อย่างไร และเกิดอะไรขึ้น เรามาดูกัน ลองนึกภาพดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีเมฆปกคลุม และตั้งชื่อตามเทพเจ้าแห่งความรักและความงาม อโฟรไดต์ฟังดูมีเสน่ห์ใช่ไหมล่ะ แต่เราล้อเล่น ดาวศุกร์หรือวีนัสต่างหาก เป็นดาวเคราะห์ดวงที่สองจากดวงอาทิตย์ และไม่ใช่เรื่องแปลกเลย พื้นผิวของดาวศุกร์ร้อน พอที่จะหลอมตะกั่วได้ และชั้นบรรยากาศก็หนามาก จนดวงอาทิตย์เป็นแค่ภาพมัวๆ เมื่อคุณเข้าใกล้มันมากขึ้น สิ่งต่างๆ จะเปลี่ยนจากความฝันเป็นนรกเลย ที่ความสูง 48 กิโลเมตรจากชั้นบรรยากาศ อุณหภูมิจะอยู่ระหว่าง 30-70 องศาเซลเซียส และนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น ถ้าอยากอยู่รอดบนดาวศุกร์ คุณต้องมีฉนวนกันความร้อนที่ดีเยี่ยม เพราะอุณหภูมิอาจสูงถึง 482 องศาเซลเซียส นอกจากนี้น้ำหนักของชั้นบรรยากาศจะกดทับคุณ เหมือนคุณจมอยู่ใต้น้ำลึก บรรยากาศส่วนใหญ่ประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์และพื้นผิวจะกัดกร่อนเนื่องจากความร้อน และแรงกดดันที่รุนแรง ท้องฟ้าเป็นสีเหลืองกำมะถัน และเมฆประกอบด้วยกรดกำมะถัน พื้นผิวเต็มไปด้วยภูเขาไฟและหลุมอุกกาบาต โห เหมือนสภาพแวดล้อมที่นั่นไม่ต้อนรับคุณเลย ดาวศุกร์มักถูกเรียกว่าแฝดของโลก เพราะดาวศุกร์มีขนาดเกือบเท่ากับโลก แต่เล็กกว่านิดหน่อย และภายในของดาวทั้งคู่นี้ดูคล้ายกันมาก แต่จริง ๆ แล้วดาวศุกร์มีลักษณะตรงกันข้ามมากกว่าจะเป็นแฝดของโลก ดาวศุกร์หมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม มีวันที่นานกว่าปี และไม่มีฤดูกาล ไม่ต้องพูดถึงสภาพอากาศที่แปรปรวน แต่เชื่อหรือไม่ มันไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไป เมื่อนานมาแล้ว ประมาณ 3,000 ล้านปีหลังจากที่ดาวศุกร์เกิดขึ้น ดาวศุกร์อาจเป็นดินแดนแห่งน้ำที่มหัศจรรย์ เหมือนโลกของเรา ดาวศุกร์มีภูมิอากาศที่อบอุ่น และนักวิจัยเชื่อว่ามีเวลาเพียงพอให้สิ่งมีชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้ แต่เรารู้ได้อย่างไร ย้อนกลับไปในปี 1978 ยานอวกาศไพโอเนียวีนัสของนาซาได้ค้นพบเบาะแสว่าพื้นผิวของดาวศุกร์อาจมีมหาสมุทร นับตั้งแต่นั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ส่งยานไปสำรวจเพิ่มเติมอีก และพวกเขาได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับอดีตของดาวดวงนี้ นักวิจัยของนาซาได้สร้างโมเดล 5 แบบ เพื่อแสดงให้เห็นว่าดาวศุกร์เป็นอย่างไร เมื่อมีน้ำปกคลุมพื้นผิวในปริมาณที่แตกต่างกัน ในการสร้างโมเดลเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์ใช้โมเดล 3 มิติที่ล้ำสมัย ซึ่งคำนึงถึงก๊าซในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์เมื่อหลายพันล้านปีก่อน และสภาพปัจจุบัน พวกเขายังพิจารณาด้วยว่ารังสีของดวงอาทิตย์เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรตามเวลา โดยจะอุ่นขึ้นตามอายุ ปรากฏว่าดาวศุกร์เคยมีลักษณะคล้ายกับโลกมาก โมเดลทั้งหมดแสดงให้เห็นว่าดาวศุกร์น่าจะมีอุณหภูมิคงที่ ตั้งแต่ 20 องศาเซลเซียสสบายๆ ไปจนถึง 50 องศาเซลเซียสที่ค่อนข้างร้อน ในการจำลองบางส่วน ดาวศุกร์มีภูมิประเทศที่คล้ายกับปัจจุบัน โดยมีมหาสมุทรตื้นๆ และน้ำบางส่วนถูกเก็บอยู่ในดิน ในโมเดลอื่นๆ พวกเขาจำลองว่าดาวศุกร์มีมหาสมุทรลึก หรือแม้กระทั่งพื้นผิวทั้งหมดมีน้ำปกคลุม น่าแปลกที่ในสถานการณ์ทั้งหมดนี้ ดาวศุกร์รักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมกับน้ำที่เป็นของเหลวได้ ลองจินตนาการถึงจักรวาลคู่ขนานที่ดาวศุกร์ยังเป็นแบบนี้ จะเป็นอย่างไรถ้าทุกอย่างกลับตาลปัตรและมันยังน่าอยู่เหมือนโลก มันอาจเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับมนุษย์ มหาสมุทรจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโต และวิวัฒนาการ อุณหภูมิจะเหมือนการปิกนิกในฤดูใบไม้ผลิที่ยาวนาน ลองจินตนาการถึงการนอนเล่นใต้ต้นปาล์มบนดาวศุกร์พร้อมจิบน้ำมะนาวบนดาวศุกร์ดูสิชีวิตดีจริงๆ ดาวศุกร์ยังหมุนช้ากว่าโลกด้วย วันต่างๆจะยาวนานขึ้น ทำให้เรามีเวลาสนุกกับความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตมากขึ้น แทนที่จะเป็น 24 ชั่วโมง วันของดาวศุกร์อาจนานเป็นเดือนๆก็ได้ คุณสามารถพักผ่อนได้นานขึ้น และยังมีเวลาแต่งหน้าแบบจัดเต็มด้วย และความกดอากาศที่สูงขึ้นล่ะมันอาจฟังดูน่ากลัว แต่จริงๆ แล้วความกดอากาศที่สูงขึ้น จะช่วยบรรยากาศอบอุ่นและสบาย เหมือนได้ห่มผ้าห่มที่หนานุ่ม ไม่ต้องกังวลเรื่องลมหนาวจากดาวเคราะห์ดวงอื่น เพราะดาวศุกร์จะคอยปกป้องเรา โอ้ และบรรยากาศที่เป็นกรดล่ะมันอาจฟังดูไม่ดี แต่ก็มีประโยชน์เหมือนกัน ดาวศุกร์จะเป็นสวรรค์ของสิ่งที่รักคาร์บอนไดออกไซด์ พืชพันธุ์ต่างๆ จะเจริญเติบโต สร้างทิวทัศน์ที่เขียวชอุ่ม และเติมออกซิเจนบริสุทธิ์ให้กับอากาศ เมื่อฟังแบบนี้แล้ว ดาวศุกร์น่าจะเป็นสวรรค์ของเราท่ามกลางดวงดาว แล้วเกิดอะไรขึ้น อะไรทำลายดาวศุกร์ น่าเสียดายที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อประมาณ 700 ล้านปีก่อน มีเหตุการณ์ใหญ่ที่ทำให้ดาวศุกร์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทำให้มันกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวเหมือนในปัจจุบัน มันเจอกับปรากฏการณ์เรือนกระจกที่รุนแรง ทำให้ชั้นบรรยากาศหนาและร้อนจัด ปรากฏการณ์ที่รุนแรงนี้ดูดน้ำทั้งหมดออกไปในอวกาศ ทิ้งไว้แค่พื้นผิวหินภูเขาไฟที่ร้อนจัด พร้อมชั้นบรรยากาศหนาและอึดอัด และเมฆกรด โอ้ แล้วอะไรเป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าอาจเกิดจากกิจกรรมของภูเขาไฟ เมื่อแมกมาและหินหลอมเหลวขึ้นสู่พื้นผิว พวกมันจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากสู่ชั้นบรรยากาศ ถ้าแมกมาเย็นตัวลงก่อนจะถึงพื้นผิว มันจะสร้างกำแพงกั้นที่ป้องกันไม่ให้ก๊าซถูกดูดซับกลับเข้าไปอีก ก๊าซจำนวนมหาศาลถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ เหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นบนโลกกับเหตุการณ์ไซบีเรียนทรัปซึ่งทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ดาวศุกร์เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นกัน น่าเสียดายที่ภัยพิบัติครั้งนี้ได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของระบบสุริยะไปตลอดกาล แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ดาวเคราะห์ลึกลับดวงนี้ยังให้ความรู้กับเรา เกี่ยวกับต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตได้มากมาย ตัวอย่างเช่น ถ้าดาวศุกร์เคยอยู่อาศัยได้ ก็มีโอกาสที่จะมีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในโซนดาวศุกร์ของระบบดาวดวงอื่นๆได้ ดาวเคราะห์เหล่านี้อาจดูแลชีวิตได้ด้วย นักวิทยาศาสตร์ยังต้องหาคำตอบที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง โลกที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ในช่วงแรกดาวศุกร์และโลกนั้นคล้ายกันมาก ทั้งสองมีขนาดใกล้เคียงกัน มีโครงสร้างภายในที่คล้ายกัน และยังมีมหาสมุทรในช่วงแรกอีกด้วย แต่ดวงหนึ่งกลายเป็นดาวที่ร้อนจัด ในขณะที่ดวงหนึ่งกลายเป็นแหล่งรวมสิ่งมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น และในที่สุดเชื่อหรือไม่ เราตัดความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตบนดาวศุกร์ออกไปไม่ได้ แม้แต่ในตอนนี้ บนเมฆสีเหลืองสูงที่หนาทึบ ซึ่งอุณหภูมิ ความกดอากาศ และองค์ประกอบทางเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อาจมีโอกาสเกิดขึ้นได้ นั่นคือช่วงที่สิ่งมีชีวิตบนโลก เช่นจุลินทรีย์ที่ทนแรงดันอากาศสูงอยู่รอดได้ ความดันบรรยากาศบนนั้นใกล้เคียงกับที่เราสัมผัสได้บนพื้นผิวโลก เราสังเกตเห็นจุดสีดำแปลกๆในชั้นบรรยากาศที่เคลื่อนตัวไปมา แถบสีดำยังคงอยู่ และท้าทายลมแรงระดับพายุเฮอริเคน และดูดซับรังสีอัลตราไวโอเลต นักวิทยาศาสตร์กำลังหาสาเหตุที่แถบสีดำนี้ยังอยู่ นักวิทยาศาสตร์กำลังหาสาเหตุที่แถบสีดำนี้ยังอยู่ พวกเขาคาดว่าแถบสีดำเหล่านี้อาจเป็นอนุภาคขนาดเล็ก หรือผลึกน้ำแข็ง แต่ที่น่าแปลกใจคือ นักชีวดาราศาสตร์กำลังหาคำตอบอื่นๆ แถบเหล่านี้อาจเกิดจากสิ่งมีชีวิตจุลินทรีย์เฉพาะบนดาวศุกร์หรือไม่ พวกเขาตั้งทฤษฎีว่าสารประกอบกำมะถันรูปวงแหวนในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์อาจทำหน้าที่เป็นชั้นเคลือบป้องกันจุลินทรีย์ มันน่าทึ่งใช่ไหมล่ะ ด้วยเหตุนี้การศึกษาว่าเหตุใดดาวศุกร์จึงเลือกเส้นทางอื่น ในแง่ของความสามารถในการอยู่อาศัย จะช่วยเราเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้ดาวดวงอื่น มีความเหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิตได้ อย่างไรก็ตามยังมีคำถามอีกมาก เราต้องศึกษาดาวศุกร์เพิ่มเติม และทำความเข้าใจความเป็นมาของมันให้ดียิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น ศึกษาว่าดาวศุกร์เย็นตัวลงเร็วขนาดไหน หลังจากที่มันก่อตัว เราอยากรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว หรือเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องที่เกิดขึ้นหลายพันล้านปี อย่างไรก็ตาม เรายังคงฝันถึงดาวศุกร์ที่มนุษย์โลกและมนุษย์ดาวศุกร์อาจอาศัยอยู่ร่วมกันได้ ดังนั้นจับตาดูดาวศุกร์ไว้ให้ดี มันเป็นดาวเคราะห์ที่แปลกประหลาด และมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ใครจะรู้ว่าดาวศุกร์มีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราอีกบ้าง มาสำรวจและค้นคว้าดวงดาวกันเถอะ